ชวนชิมชวนเที่ยวงานผลไม้เสิงสาง เทศกาลทุเรียนและผลไม้ของดีอำเภอเสิงสาง
ทุเรียนเสิงสางหวานมันอร่อย ผลไม้สดใหม่หลากหลายจากสวน
เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ร่วมสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น
คนรุ่นใหม่กลับบ้านมาสร้างรายได้ เกษตรอัจฉริยะขายออนไลน์สร้างแบรนด์ตัวเอง คนเสิงสางไม่อยู่เฉย ช่วยกันสร้างงานสร้างโอกาส
เรากล้า กล้าทำดีเพื่อชุมชน ไม่ต้องรอใครเราช่วยกันเอง เสิงสางคือบ้านของเรา อบอุ่นปลอดภัยมีอนาคต เกษตรกรของเราทุกคนใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่การปลูกดูแลจนถึงเก็บเกี่ยวเพื่อให้ทุเรียนเสิงสางของเรามีคุณภาพดีที่สุดหวานมันอร่อยอย่างแท้จริง
ชุมชนเสิงสางของเราไม่เพียงแต่เป็นที่อยู่แต่เป็นครอบครัวที่ช่วยกันสร้างสรรค์สานต่อประเพณี และร่วมกันสร้างความเข้มแข็งเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของลูกหลานทุกคน ในเสียงเพลงและรำวงของเรามีเรื่องราวของบรรพชนที่สืบทอดมาเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างอดีต และปัจจุบันสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนเสิงสางทุกคน
เด็กๆของเราคืออนาคตที่สดใสโรงเรียนและครูทุกคนทุ่มเท เพื่อให้นักเรียนเติบโตด้วยความรู้พร้อมรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
บ้านทุกหลังในเสิงสางเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความรักครอบครัวที่อบอุ่นคือหลักฐานที่มั่นคงของสังคมเรา
ตลาดของเราเป็นศูนย์กลางของชีวิตชุมชนที่นี่รวมของดีผลไม้สดและสินค้าท้องถิ่นที่สะท้อนความภูมิใจในแผ่นดินเสิงสาง
เชิญทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยสีสันสายลม และรสชาติผลไม้ที่หอมหวานสดใหม่จากสวนเสิงสาง ที่นี่คุณจะได้ลิ้มลองอาหาร และเครื่องดื่มที่ปรุงด้วยวัตถุดิบท้องถิ่นสดใหม่ และเต็มไปด้วยความรักจากผู้ผลิต
กีฬาและกิจกรรมเยาวชนคือเส้นทางสู่สุขภาพดีความสามัคคีและการเรียนรู้ที่จะเติบโตไปพร้อมกัน ศาสนาและความเชื่อคือศูนย์รวมใจของชาวเสิงสางช่วยเสริมสร้างความสงบสุขและคุณธรรมในชีวิตประจำวัน
ประเพณีของเราคือจิตวิญญาณที่ช่วยให้ชุมชนยังคงมีความเป็นหนึ่งเดียวแม้ เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แล้วเจอกันที่เสิงสาง